คนดูขอภาคสองแต่บัดนี้ยังเงียบกริบเปิดเจ็ดละครไทยพระนางเล่นดีบทปังจนคนดูวอนขอให้มีภาคต่อหนึ่ง ละครลิขิตแห่งจันทร์ภาคสองตามอีกคนเพราะสนุกมากอยากให้กลับมาแก้มือเชื่อว่าสามารถดังได้ช่วงนั้นละครข้ามภพเยอะมากแถมออนต่อกันอีกถึงทำอีกสี่ปีจะได้ดูไหมก็ไม่รู้แต่ลิขิตแห่งจันทร์คือโปรดักชั่นบทคือดีมากน่าจะทำภาคต่อได้นะแต่ตอนนี้ช่องงานล้นมือมากงานละครบางเรื่องที่อยู่ในมือช่องยังไปกันไม่ถึงไหนเลยอะเอาจริงๆ สอง ละครคิวบิกสำหรับละครเรื่องคิวบิกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับเป็นละครพล็อตเรื่องสุดสนุกที่ได้สาวมิ้นท์ชลิดามาประกบคู่หนุ่มบอมธนินพระเอกโรบอทที่ถูกวิจารณ์สนั่นทั้งเรื่องว่าเล่นแข็งเป็นหินแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นละครที่คนดูติดตามและชอบจนเรียกร้องขอผู้จัดสร้างภาคสองซะอย่างนั้นด้วยเนื้อเรื่องที่มีความแตกต่างจากละครไทยหลายๆเรื่อง สาม กาลครั้งหนึ่งในหัวใจเรียกว่าดังไกลถึงประเทศจีนเลยค่ะมีฉากฟินๆที่ทำคอละครขอภาคต่ออีกแต่ไร้แววอยู่นะเพราะยังไม่มีแววมาว่าผู้จัดจะนำมาสร้างต่ออีกสำหรับละครสุดโรแมนติกโดยได้มิกทองระยาและพิมพิมประภามาสวมบทพระนางฟินๆแถมแฟนๆถึงขั้นระดมรัวคีย์บอร์ดไม่อยากให้ละครจบไม่พอยังเรียกร้องผู้จัดอย่างต้นตะวันให้ทำภาคต่อซะเลย สี่ สะใภ้สายลับภาคสองเป็นละครเย็นที่ดีงามมากๆตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบขอภาคสองต่อเลยได้ไหมได้โปรดทำภาคสองให้ทีมาลงชื่อขอสะใภ้สายลับภาคสองด้วยคนค่ะความฟินยังค้างอยู่อ่านนิยายเล่มสองแล้วเนื้อหาสุดติ่งกระดิ่งแมวคุณพี่ยังอ่านไม่จบเลยแต่อยากเห็นพายุในละครภาคสองนะแล้วก็อยากเห็นท่านปาราวีนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาด้วย ห้า ละครเงาลาจอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเงาที่เคยออกอากาศทางช่องเจ็ดเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นละครที่มีเนื้อหาสะท้อนในเรื่องของบาปบุญคุณโทษผ่านตัวละครนำแสดงโดยเคลลี่ ธนะพัฒน์ ฐิสา วริฎฐิสาและอ้วนรังสิตช่วงแรกเหมือนจะไม่น่าสนุกแต่พอดูไปเรื่อยๆเริ่มเข้มข้นน่าติดตามจนแฟนๆละครต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้มีภาคสอง หก สี่หัวใจแห่งขุนเขาต่อที่ละครสี่หัวใจแห่งขุนเขาออกอากาศไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต้องเรียกว่าเป็นละครที่กระแสแรงจัดและเป็นการเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่จนโด่งดังเป็นพลุแตกอย่างถึงวันนี้จัดเป็นละครชุดสี่เรื่องคือ ทาราหิมาลัย ดวงใจอัคนี ปฐพีเร่รัก และวายุภักษ์มนตรา ซึ่งนำแสดงโดยอ้ำอธิชาติ คิมเบอร์รี่ ณเดชน์ คุกิมิยะ ยายาอุรัสยา หมากปริน มิ้นท์ชลิดา บอยปกรณ์ มากกี้ราศี เป็นพล็อตเรื่องที่สนุกสุดๆ เมื่อลาจอไปได้ไม่นานแฟนๆต่างก็อยากให้ทำภาคต่อให้ได้ชม บางก็ว่าอยากดูรุ่นลูก แต่ถึงอย่างนั้นเองกลับไร้วี่แววสานต่อค่ะ เจ็ด ดอกส้มสีทอง ปิดท้ายกันที่ละครกระแสเรื่องดอกส้มสีทองเคยออกอากาศคนติดงอมแงมเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ หลายคนจำบทบาทเรยาได้แม่น และเรื่องนี้ได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมนำ อาทิ ชมพู่อารยา อั๋นวิทยา โดนัทมนัสนาน โอ๊ตวรวุฒิ รวมถึงดารามากฝีมืออีกคับคั่ง บอกเลยว่าเรตติ้งดี จนคนดูอยากให้มีภาคสอง ซึ่งกลายเป็นลือกันไปไกลว่าภาคต่อของเรื่องนี้จะมีแน่นอน จนกระทั่งผู้จัดเคยบอกบทสรุปแล้วว่าไม่มีการทำภาคต่อแต่อย่างใดนะคะ งานนี้คอละครถึงกับฝันสลายไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ